เมื่อชายคนหนึ่งรับภรรยาและแต่งงานกับนางแล้ว จะเป็นดังนี้ หากนางไม่เป็นที่โปรดปรานในสายตาของเขา เพราะเขาพบเรื่องความเปลือยเปล่าในตัวนาง และเขาจะเขียนหนังสือหย่าให้นางและใส่ไว้ในมือนางแล้วส่งนางออกจากบ้านของเขา และหากนางออกจากบ้านของเขาไปและไปเป็นภรรยาของชายอื่น และสามีคนหลังจะเกลียดชังนางและเขียนหนังสือหย่าให้นางและใส่ไว้ในมือนางแล้วส่งนางออกจากบ้านของเขาหรือเมื่อสามีคนหลังที่รับนางมาเป็นภรรยาตาย แล้วสามีคนแรกของนางที่ส่งนางไปนั้น ไม่ได้รับอนุญาตให้รับนางกลับมาเป็นภรรยาหลังจากที่นางถูกทำให้เป็นมลทิน เพราะนั่นจะเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนต่อพระพักตร์ยาฮูอาและอย่านำบาปมาสู่แผ่นดิน ซึ่งยาฮูอาพระเจ้าของเจ้าประทานให้เจ้าเป็นมรดก เมื่อชายคนหนึ่งได้รับภรรยาใหม่ อย่าให้เขาออกไปในกองทัพและอย่าให้มีเรื่องใดๆมาวางบนเขาเขาจะได้รับการยกเว้นหนึ่งปีเพื่อประโยชน์ของบ้านเรือนของเขาเพื่อจะได้ชื่นชมยินดีกับภรรยาที่เขาได้รับมา อย่าให้ใครเอาหินโม่ล่างหรือหินโม่บนไปเป็นของประกัน เพราะเขาจะเป็นการเอาชีวิตไปเป็นของประกัน เมื่อพบชายคนหนึ่งลักพาตัวใครคนหนึ่งในพี่น้องของเขาจากลูกหลานอิสราเอลและปฏิบัติต่อเขาอย่างโหดร้าย หรือขายเขาแล้วผู้ลักพาตัวนั้นจะต้องตาย ดังนั้นเจ้าจะชำระความชั่วร้ายออกจากท่ามกลางเจ้า จงระวังในการระบาดของโรคเรื้อนให้รักษาอย่างขยันขันแข็งและกระทำตามทุกสิ่งที่ปุโรหิตคือคนเลวีทีสอนเจ้า ดังที่เราได้บัญชาแก่เขาเจ้าจะรักษาเพื่อกระทำ จงจำสิ่งที่ยาฮูอาพระเจ้าของเจ้าทรงกระทำแก่มิรยัมระหว่างทางเมื่อเจ้าออกจากมิสราอิม เมื่อเจ้าให้พี่น้องของเจ้ากู้ยืมอย่าเข้าไปในบ้านของเขาเพื่อเอาของประกันของเขา จงยืนอยู่ข้างนอกและให้ชายที่เจ้าให้กู้ยืมนำของประกันออกมาให้เจ้า และหากชายนั้นยากจนอย่านอนกับของประกันของเขา จงคืนของประกันให้เขาอย่างแน่นอนเมื่อดวงอาทิตย์ตกและเขาจะนอนในเสื้อผ้าของเขาเองและจะอวยพรเจ้าและจะเป็นความชอบธรรมแก่เจ้าต่อพระพักตร์ยาฮูอาพระเจ้าของเจ้า อย่าข่มเหงลูกจ้างที่ยากจนและขัดสนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องของเจ้าหรือคนต่างด้าวที่อยู่ในแผ่นดินของเจ้าภายในประตูเมืองของเจ้า จงให้ค่าจ้างแก่เขาในวันเดียวกันนั้นและอย่าให้ดวงอาทิตย์ตกดินเสียก่อนเพราะเขาเป็นคนจนและเขาปรารถนาค่าจ้างนั้นเกรงว่าเขาจะร้องทุกข์ต่อยาฮูอาเรื่องเจ้าและจะเป็นบาปแก่เจ้า บิดาจะไม่ถูกประหารชีวิตเพราะบุตรและบุตรจะไม่ถูกประหารชีวิตเพราะบิดาแต่ละคนจะต้องตายเพราะบาปของตนเอง อย่าบิดเบือนความยุติธรรมของคนต่างด้าวหรือเด็กกำพร้าและอย่าเอาเสื้อผ้าของหญิงม่ายไป แต่เจ้าจงจำไว้ว่าเจ้าเคยเป็นทาสในมิสราอิม และยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าได้ไถ่เจ้าออกมาจากที่นั่น เพราะฉะนั้นเราจึงบัญชาเจ้าให้กระทำตามพระวจนะนี้ เมื่อเจ้าเกี่ยวข้าวในนาของเจ้าและลืมฟ่อนหนึ่งไว้ ในนาอย่ากลับไปเอาให้เป็นของคนต่างด้าวเด็กกำพร้าและหญิงม่ายเพื่อยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าจะอำนวยพรแก่เจ้าในบรรดาการงานของมือเจ้า เมื่อเจ้าเขย่าต้นมะกอกเทศของเจ้าอย่าไปตรวจดูกิ่งที่อยู่ข้างหลังเจ้าให้เป็นของคนต่างด้าวเด็กกำพร้าและหญิงม่าย เมื่อเจ้าเก็บองุ่นในสวนองุ่นของเจ้าอย่าไปเก็บเศษที่เหลือให้เป็นของคนต่างด้าวเด็กกำพร้าและหญิงม่าย และเจ้าจงจำไว้ว่าเจ้าเคยเป็นทาสในแผ่นดินมิสราอิม เพราะฉะนั้นเราจึงบัญชาเจ้าให้กระทำตามพระวจนะนี้